ไอ้ถ่ายรูป
อ้าวเรือรั่วที่เด็ด
อ้าว
อุ้ยทีเด็ด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
กูกระโดดขึ้นนี่แหละเรือรั่ว
เนี่ย เนี่ยจม
จม
พูดสิครับ จมนะจูเนียร์ บอกแล้วจะกินเยอะ
แล้วใครตัวอ้วนล่ะครับ
จูเนียร์
ถ่ายก็ได้ค่ะ
สองสาม
พี่อะไรหนักครับ
เฮ้ยทำให้กูตกใจนะสัตว์อะไรวะ
เฮ้ ไอ้คนผูกคอตาย มึงหลบแค่นั้นแล้วเสือมันจะแดกไม่ได้
เฮ้ย เป็นนางกวักไอ้เหี้ย
เจอหุ่นปลอม
เขามีแต่แมวกวัก
แม่งดูดูดูมือมันดิไอ้เหี้ย
ตกลงมาเร็วมาเล่นกันเถอะ
ดูแม่งดิ้นไอ้เหี้ย ตกไปที่ต้นไม้แล้วสูงเลยเสียกวักไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราไปช้าๆก็ได้ไม่ต้องรีบ
โอ้ย
มันเป็นรางเว้ย
ใช่เหรอแล้วมันปล่อยเขาเรียกอะไรนะดันเหรอมีคนดันไปเรื่อยๆเหรอ
เหมือนไอ้หมุนหมุนอยู่ข้างล่างตรงราง
รางรางรถไฟ
นี่นี่ถ่ายตรงนี้กูด้วย
มันมีแล้วมันมีตั้งแต่ตอนแรกที่มันลุกมามันมีราง
ออกไปแล้ว
ตอนนี้เราสามารถหยุดได้แล้ว
พี่จับ พี่จับมัน เอาจูลงมาเอาไว้กลับบ้าน
ว้าว
อุ้ย
เยี่ยม เยี่ยม
เดี๋ยวไม่ตกใส่หัวเนี่ยไม่ใช่หรอก
ไม่เจี๊ยบสุดอ่ะไอ้เจี๊ยบวาง ที่ใส่หัว ไอ้เจี๊ยบจุดระวังไง
มันว่ามีกล้องมาตามเนี่ย
งูตัวเดิมเปล่าวะ ไอ้งูปลอมเหรอเฮ้ยเอานิ้วจิ้มไปดิ
โอ้ย
ตัวจริงอันเนี้ยเสียงจริงเลย
ไม่มีกลิ่น ตัวปลอม
ตัวจริงเมื่อกี้เงาวิ่งเลยเลย
มันลงเงาไง
เฮ้ยไม่เงาอะนะมันเงาแบบธรรมชาติ ถ้าตะแกรงหลุดนี่แม่งโผล่มานะ
โอ้ยช้าง
พี่ขายกี่นาทีแล้วเนี่ย
นะครับแต่สามนาทีละ
จมแล้วเนี่ย เรือรั่วด้วย
โอ้ย
เอาแล้ว
อ่ะ กลางนะ
<laughs> อย่าหลอกสิครับ
เวลา ไม่หมายถึงว่าตอนทางโค้งมีดูอันนี้ไม่มี
ดังอะไร
เห็นละเงียบเลย
ดีใจยังไงได้มาสไปเลย
มันมีแค่ไอ้นี่เห็นไหม วงกลมเนี่ย วงกลมไว้หมุนกันกัน
เฮ้ยมันทำเรือสูงขึ้นป่าวะ
ไม่หรอก
น้ำมันสูงขึ้นแล้วแหละ
เหวี่ยงมันเลย
ฝนมันตกด้วยแหละ
อืม ปากชื้นไง เออน้ำมันสูงขึ้นจริง
คือร่องทางธรรมชาติ
มันมีให้เราตกใจอีกว่าวะ
ไอ้นี้ ไอ้นี้
ปล่อยดาวใจ มีแรดด้วย
บ้า
อืม นี่ดูหมาหมาแท้หนูเรียกบล็อกเว้ย
โอ้ย่างเป็นปียังไม่สุกเลย ไหนรีบวะ เฮ้ยต่อดิต่อดิเอาไปต่อดิ
เออไป ของจริงว่ามึงว่าไม่ใช่
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเอิร์ธเอิร์ธเอิร์ธทันแล้ว
เอาเลยครับอนาคอนด้านะครับอนาคอนด้า
ตกใจ
<laughs>
ไอ้สัตว์
ว่ายอนาคอนดา
เนี่ยคนขาสั่น
ว้าย
น้ำหมดมากกว่า
เนี่ยนะตรงหน้าสั่น
เอ้ยหินยับหินยับ
มันมีปะวะ โอ้พังแล้วมั้ง
มันจะมีคิงคองไหมอ่ะมันจะมีไอ้เหี้ยอะไรโผล่มา
มีไอ้หมาหมาหมาน้อย
หมูอ่ะ
หมาน้อยในถ้ำเออเดี๋ยวมันออกมาเดี๋ยวดูนะ
หมูหรอก
วัววัว หมูป่า
ว่าย
โดนหักเขี้ยวไปใส่แน่เลย
เที่ยว
หมูป่า
เราไปตามของพันเลย
เนี่ยกล้อง
แรด
กล้องวัว
ว่ายแรดเสือสิงห์กระทิงแรด
เต็นท์ขโมยเต็นท์ได้
โอ้แคมป์
แตงโมทุกคน
แตงโมแตก
มึงว่านอนสบายปะเต็นท์เนี่ย
โอ้
กระโดดแล้ว
ไหว
เหี้ยใครตดวะ
ยี่สัตว์
สัตว์ตกใจ
นั่งตดเรา
โอ้โห
เปี้ยง
โอ้ยเหี้ยตดยังดัง
ลม
ล่ม
อ๋อมันต้องนี่เลย
ใช่
แป้ง
ลูกเสือนี่ว่ะ
เสือปะจระเข้ ไหวหมา
ไหว
อ๋อมันจะกินมัน
น้ำน้ำเต็ม
เฮ้ยไม่ใช่มันจะกินผม ยังไม่ถึงเราด้วย ออกนาทีแล้ว
อ้าว
การชมบรรยากาศ
จีราฟจีราฟ
Amazon City Story
มันก็จะดังกุกกุกตรงเนี้ยไม่รู้ดังเพื่อ
นี่ไงที่รู้จัก
พี่ไม่กลัวเลยเหรอ โห หูฝั่งฉันกลัวจัง
น้อง
เฮียแล้ว เฮียแล้ว
ขึ้นไปเว้ยมันจะเสียงที่เอิร์ธเนี่ย
เฮียแล้ว เฮ้ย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 
กูลุกจริงอ่ะ
เฮ้ย
ฝั่งนั้นสนุกกัน
เฮ้ย
โยกเลยนะ
เฮ้ย
มันมีเซ็นเซอร์แน่เลยตรงต้นไม้เนี่ย
เฮ้ยเฮียแล้ว
ไอ้สัตว์ตรงกูพอดีด้วยเฮ้ยรอดรอด
อ่าอ่า อ่า
เย้
รอดรอด
อ่า
เก้กูไม่รอด
อ่า
รอดรอดรอด
อ่า
ว้ายแผ่นดินหก
รอดเลยรอดรอ
เยี่ยวโอ้ยคำเตือนโทรศัพท์เปียก
ด
เตือนบ้านเราเราไม่เอา
แน่นอนเนาะ เยี่ยวไหลเลยโอ้
รอลิงรอลิงรอลิง
เมื่อกี้เออเรียงเลยเฮีย เรือเอียงเลย
ดูเฉยๆเท่านั้นเนาะ
มาลาย
ดูกลางเมือง
มันกล้ากระโดดปีนขึ้นไปแล้วลงเลยปะ
เอาพี่เปิดแฟนไหมครับ
เออลองเปิดแผงดูถ้ามี
ที่ไม่เปิด
เปิดเถอะผมปูผี
แล้วแล้วเดี๋ยวแม่งแม่งลงมา
เฮ้ย ยิงของเต้นท่าอะไรวะ
ไม่เป็นไรเออมาลาย
แหว
เอ้ยเอ้ย
คิงคอง
เฮ้ย เอ้ยมาทำอ๋อ
มาลา
อ๋อ
ย
มาแล้ว
ไปคิงคอง
เหี้ยใส่ดิ มาเลย
เปิดดิเปิด
เปิดดิเหี้ย
กดแป้งเลย
โอ้ไม่ต้องเปิดแล้วมั้งแม่งจะเปิดไฟสว่างขนาดนี้
เฮ้ยปิด
ไหวไหวไหวเห็นเห็น
เออ เปิดไว้
ไหวบ้านผีสิง
แล้วมันจะมีเซอร์ไพรส์เว้ย
ไป
เออมีหมาป่า
เนี่ยได้ดูเห็นแล้ว
ดีๆต้อนรับเข้าสู่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม้ไม้เฮ้ยไม้หักเว้ยิ
บ้านผีส ง
ไม่ใช่บ้านผีสิงแล้วนี่มันบ้านหินแล้วขนลุก เฮ้ย
แม่งมีกล้องทุกที่เลย
เราก็ต้อง
ป่าดอกแล้วบอกว่า
ผาทอง
ตกใส่หัวโบร หัวแตก
ว้าย ตกใจหมดเลยโอ้
เฮ้ยที เอ็นที โมโนว่าเดี๋ยวควายตกใจระวัง
โห ไฟ
อะไร
ไฟสยอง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 โอ้ยผี
โอ้ย เฮ้ย
เปิดดี
โหโคตรน่ากลัวเลย
ต้องเตือนด้วยนะ มืดหมดเลย
เฮ้ย
ไหว
อ่าชิบหา
เอาแล
ไหวเทล้
ว
ย
ทางธรรมชาติ
คลิปหายเปล่าหรอกมันมันแกล้งให้เราเป็นเนื้อแหละเพราะเราผ่านไม่เปียกหรอก
เออ
ช้าง
หมดพอดี
มันจะมีเซ็นเซอร์ปิด
เฮ้ยแต่มันก็ไม่แน่เออ
จริงจริง
คำเตือน
แน่จริงลงมาดิโดนหวยเอิร์ธเนี่ย
งามเปียกนะ
แน่จริงมึงมาเหอะไอ้สัส
จ้า
ฝนตกแล้วฝนตกแล้ว
จ้า
เอ้ยหรือไง สวัสดีช้างนี่ไงช้าง
ช้างโอ้ โอ้ โอ้ผู้หญิงผู้หญิงเจ๊กะหวา
ช้างมึงทำอะไรอ่ะอ๋อ มันร้องอ๋อ
อ๋อ
มาทำอ๋อ
ลองบอก
ว้าวช้าง
มันร้องหมอยอ่ะ
แป้นแป้นเพ่ม
โอ้ย ขนมันเต็มแขน
เอฟเฟกต์
ช้างกูอยู่ไหน ช้างกูอยู่ไหนนี่ไงช้างกูอยู่ไหน
อินซีด้วย
ใกล้จบยังวะ
ใกล้แล้วอีกเทอมนึงก็จบยัง
ก็นี่เพิ่งกลางเทอมเอง
ไหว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 
แข่งที่จะจบเลย
โอ้โหไอสัตว์
เมื่อไหร่จะถึง
ตกใจขนาดนั้นเลยยิดเด้
นี่มัน safari เวิลด์ ไม่ใช่สวนสยาม
บ่า Amazon Stories นี่ไง
โหกูตอนนี้กูว่ากูเล่นเครื่องเล่นไม่ได้แน่เลยไอ้เหี้ย
ข้าว ข้าวแล้วก็ แล้วก็ แล้วเขาไม่ให้ขึ้นรถดูสัตว์ไง
เออ
เหมือนปีที่แล้วอ่ะ
ปีที่แล้วมันจะขับมันเลยเว้ย
ฝนมันตกมั้งฝนมันจะตกมั้งเขาเลยไม่ให้ความขึ้น เอ้า รถเปิดประทุนไง
ถนนมันลื่นเว้ยเขาเกรงความปลอดภัยของเรา
ไม่อยู่ข้างนอกไง ให้กูนั่งเถอะเล่นสักเกมก็ยังดี
ทำผาทอง
เออเดี๋ยวเอาวิวเล่นดีกว่า
ไป
ด้วย
ได้ควายกินเนื้อกินเนื้อเว้ยตกใจ
เฮ้ยออกมาลง
ตบท้องเลย
เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยมึงจะหล่นไหมนะเดี๋ยวกูไปช่วย เออเดี๋ยวกูไปช่วยละ
ไม่ต้องกังวล เป็นหุ่นจำลอง
นี่ว่า ไอ้สัตว์เอ้ย้
เอ ย
ไม่ของจริงนี่หว่า
ถ้าของจริงนะเย็ดแค่กูรีบจ้ำเลยอ่ะ
อ๋อมันจะเย็นแค่
ไวจระเข้ อุปสรรคร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
ไหว เป็นการพ่น
ต่อไปนู่น
มีผักนั่งกับมันไม่หัก
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ถ่ายนานได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เวลาวังเด็กแอฟริโก
โอ้ยสิบเอ็ดนาทีกว่าแล้วอะ
ใครร้องเพลงวะ
ตกใจทั่วเมืองด้านหลัง
ไว้
เวอร์
ไว้มันเหมือนเจ้าผี
ไอ้เยี่ยมเวอร์กันยังวะ
อ้าวมีฉีดน้ำด้วยสงกรานต์ด้วยอ้าว
ไม่รู้กูไม่โดนฝั่งกี้โดนกี้โดนเต็มหูเลย
เล่น
ว้ายเสือ
กี้มึงโดน อุ้ยกูรอด
หรือสิงโต
ดูห้องบ้องเล็กยังวะดูดได้ไงเนี่ย
เปล่าหรอกมันแค่หลอกเว้ย
มันถึงเหรอ
หลอกที่กูดิ
พ่นพ่นพ่น
เออมึงแกโดน
ระวังน้ำนะจ๊ะ ระวังพ่นจริงไม่ได้เป็นเล่น
น้ำอะไรไม่รู้ด้วยแหละน้ำนี่อ่ะเชื่อกูว่าล่ะ
เฮีย เชื่อ
เปี้ยงฉี่เลย
แม่งดูดขึ้นไปไอ้เหี้ย แต่การปะเปิด
ยี่ขยี้ดิ
นั่นไงสิงโต
นายสิงโต
กระท่อมเหี้ยอะไรอยู่บนน้ำไอ้สัส
เสือ
ไอ้เหี้ยเจ้
ไอ้ที่จริงไปทางนี้ได้ใช่ไหม
ไม่ได้พี่ตัน เออก็เก็บเรือ อ๋อ นี่มันกระโดดน้ำมานะ
แอลข่าว <laughs> เราเล่น
นี่สิงโตขี้หรือขี้อะไรเนี่ย
นกแก้วนกแก้ว
ไอ้โตเป็นมะเร็ง
ไอ้สัตว์
แก่แล้ว
นกหรือไก่ตีวะเนี่ย
โอ้ดอกพริกหรือไม่เนี่ย ไหวลา
ข้างหน้าต้องมีอะไร ไม่มันต้องสุดแล้วแน่เลย
แม่บุกมา
ไหว
อุ้ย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  นึกว่าโผล่วะเนี่ย
ใกล้จะกลับบ้านแล้ว
กลับเลย
รอเล่น
โคตรจะเสียวเลย
เย็นเลยเย้เหมือนอยู่ในภูเขาที่มีน้ำตก
โอ้ยพอแล้วพี่ถ่ายจบแล้ว
เรียบร้อยเดี๋ยวก็ลง ไหวหยุดแถวเลย
แล้วคันหลังอ่ะ
ดูบรรยากาศด้านหลังสิ เนี่ยด้านหลัง
เอา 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 คันหลังต้องมาชนแน่เลย
เร็ว
โอ้น้องๆ ทัชชัย
ชนชนแป๊บก่อนเร็วเร็ว มันบ้านเป็นไรอ่ะ
ไฟเหรอ
ใช่กันเลย เมื่อกี้ให้กินได้ที่สุดเลย พี่หนึ่งอะพี่หนึ่ง เดี๋ยวพวกกูนี่มันเป็นอะไรตา
เพลงครับ
ไป นั่งเลยนั่งเลย
เอาวีไหมเนี่ย แล้วแต่
ว่าจะไม่ระบายตัวเลย
ก็ไม่รู้